โอเค สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ ไม่ได้มารีวิว หรือไม่ได้มามีเทคนิคหรือ ผลิตภัณฑ์อะไรแนะนำ ผมเพิ่งไปเจอเหตุการณ์ก็คือ ขี่รถไป ต่างพื้นที่นะครับ ไปต่างพื้นที่แล้วก็ โดนตำรวจเรียก เขาก็เรียกตรวจ ปกติทั่วไป ผมก็มีทุกอย่างครบนะครับ มีพร้อมทุกอย่างใบขับขี่ อ่า ท่อเสียงไม่ดังกระจกมีหมด ใส่หมวกกันน็อก พรบภาษีทุกอย่างมีหมด แต่ว่าพรบ พรบภาษีกับภาษีอ่ะ อืม ผมเอาไว้ใต้เบาะ ผมเก็บไว้ใต้เบาะ แล้ว ก็หยิบมาแสดงให้กับเจ้าพนักงานตอนที่เขาเรียกตรวจนะครับ คือตอนแรกอ่ะ เขาขอดูใบขับขี่ใช่ไหมระหว่างที่ผมหยิบใบขับขี่ออกจากกระเป๋าสตางค์เขาก็เดินวนรอบรถไว้เพื่อนๆเดินวนรอบรถแล้วก็มองรอบรถ แล้วเขาก็ถามว่าต่อภาษีหรือเปล่า ผมก็บอกต่อแล้วถามว่าอยู่ไหน ผมก็บอกว่าอยู่ใต้เบาะครับ ใส่ซองไว้พร้อมกับ อ่าภาษีแล้วก็ไอ้พรบนะครับ พรบคุ้มครองที่ว่าเราต้องต่อกันคู่กับป้าย เดี๋ยวนี้มันเป็นป้ายสี่เหลี่ยมอ่ะเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าป้ายวงกลมนะครับ เขาก็ถามผมว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ติดด้านนอก ผมก็บอกว่าถ้าติดด้านนอกอะผมเคยติดแล้วใส่กรอบใส่ซองอ่า ใส่ไอ้แคปซูลเออแคปซูลกันน้ำแล้วมันหล่นหายครับ ผมก็บอกไปงี้ ผมก็เลยเก็บไว้ใต้เบาะแล้วเขาก็ประมาณว่า อ่า ผิดกฎหมายนะทำแบบเนี้ยอ่า ผมก็ไม่ได้กวนตีนเขานะผมก็ตอบเขาไปว่า พี่ครับก็ถ้าผมติดข้างนอกแล้วถ้าผมสมมติว่าซองอ่าแคปซูลมันหลุดหล่นหาย แล้วผมไม่มีแสดงให้กับพี่ดูผมก็โดนถูกไหมครับแต่อันนี้ผมไว้ใต้เบาะถ้าพี่จะเรียกดู ผมก็สามารถหยิบมาให้พี่ดูได้นี่ไงผมก็ยื่นให้เขาอ่าเขาก็ดูว่าทุกอย่างก็ตรงทุกอย่างก็ปกติอืม แล้วเขาก็ คือผมพูดกับเขาดีๆนะไม่ได้ไปกวนตีนเขาเขาก็ตอนแรกก็เหมือนกับว่าเหมือนกับจะเอาอ่ะจะเอาผมอ่ะก็คือจะ จะแจ้งข้อหาแล้วก็จะเขียนใบสั่งให้ไปเสียค่าปรับอะไรแบบเนี้ยนะว่าไม่ติด ไอ้ป้ายเนี้ยในที่ที่ชัดเจนอะไรแบบนั้นกฎหมายระบุไว้อย่างนี้เออเขาบอกมาอย่างเงี้ย ก็เข้าใจนะเข้าใจว่าอาใช่กฎหมายมันระบุแต่การอลุ่มอล่วยหรือการ ใช้ดุลพินิจของ เจ้าพนักงานเนี่ยนะครับ มันก็ควรจะมีหรือว่าคุณอาจจะให้ขนส่งหรือว่า อะไรกฎหมายการจราจรทางบกอะไรเนี่ย อาจจะต้องไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคสมัยไหม คือเข้าใจนะเข้าใจว่าเฮ้ยก็มึงทำผิดอะแล้วมึงจะมาโวยวายอะไรใช่ แต่ผมก็เสนอว่า คือถามเพื่อนๆแล้วก็มีความคิดเห็นเหมือนกับผมไหมหรือว่าใครคิดยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับเข้าใจนะว่าไม่ต้องมาเม้นนะว่าเฮ้ยก็มึงทำผิดเองไม่ต้องมาเม้นแบบนี้เข้าใจอยู่แค่ขอความคิดเห็นหรือ หรือเขาเรียกว่าอะไรขอความ เอ่อ เอาเป็นว่าความคิดเห็นละกันเออคิดเห็นยังไงว่ามันควรจะเก็บไว้ใต้เบาะได้เพราะอะไรผมถึงคิดแบบนั้นเพราะ ผมยกตัวอย่างให้นะ เวลาเราขับรถเนี่ยเราต้องมีใบขับขี่ไหม แล้วเราต้องเอามาแสดงไหมถ้าเจ้าหน้าที่เรียกตรวจ เหมือนกันกับพรบ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ป้ายทะเบียนอะเพื่อนๆนึกออกไหมป้ายทะเบียนเนี่ย รถเนี่ย กฎหมายเขาเขาบอกไว้เลยว่า อ่า รถทุก ทุกคันเอาง่ายๆมันจะต้องมีที่ยึดป้ายทะเบียนซึ่งก็อยู่ด้านบังโคลนหลังถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นรถใหญ่ก็มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังถูกไหม แต่ทีนี้ทำไมถึงไม่ออกกฎหมายให้มันมีที่เก็บ ป้ายพรบป้ายภาษีอะไรพวกนี้ด้วย อืม ก็ทำมาเลยบอกให้โรงงานทำมาเลยจะได้ไปหาที่ติดตรงนั้นแล้วก็แน่นๆใส่น้องใส่น็อตอะไรอัดกรอบก็ว่าไป เช่นเดียวกันใบขับขี่ เราพกไว้ในกระเป๋าสตางค์เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกตรวจเราก็แค่หยิบออกมาให้เจ้าหน้าที่ดูว่าเรามีใบขับขี่ไม่ขาดต่ออายุประจำปีหรืออะไรก็แล้วแต่สองปีห้าปี อะไรก็แล้วแต่ เหมือนกันกับป้ายภาษีเราก็สามารถหยิบมาแสดงให้เจ้าหน้าที่เขาดูได้ ก็แค่นั้นก็น่าจะจบ อันนี้ความคิดเห็นผมนะ เออ ทำไมมันจะต้องเอามาเป็นช่องโหว่ให้ เจ้าหน้าที่บางคนนะครับแล้วก็อ้างว่าใช้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตำรวจอ่ะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตำรวจ อะไรแบบนี้ ซึ่งบางคนถ้าหิวก็โดนถ้าไม่หิวก็รอดใช่ไหมอ่าถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะผมเลยมองว่า แม่งกฎหมายหลายๆอย่างนะในบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แม่งไม่ได้ถูกเขียนปรับปรุงให้มันเข้ากับยุคสมัยหรืออะไรเลยนะครับแล้วก็ เอื้อประโยชน์ ไม่ใช่เอื้อประโยชน์เป็นช่องโหว่ให้บางครั้งเจ้าหน้าที่ที่ไม่ค่อยจะ เอ่อดีเท่าไหร่ใช้เป็น ช่องทางในการ อะไรก็ว่าไปนะก็ ขี้เกียจจะพูดนะครับส่วน ใครมีความเห็นคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับเผื่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขามาดูคลิปนี้เขาอาจจะไปปรับปรุงเนาะอืมก็ยกตัวอย่างเนี่ยใบขับขี่เนี่ยถ้าเราขี่รถไปเนี่ยตำรวจตั้งด่านขอดูใบขับขี่หน่อยอ้าวเราก็หยิบออกมาให้เขาดูถูกไหม อืมซึ่งมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าไอ้พวกป้ายพรบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็เก็บไว้ในที่ที่มันปลอดภัยไม่หาย เออ แล้วเจ้าหน้าที่ อยากดู เราก็หยิบมาแสดงให้เขาดู ก็จบ นะครับ ซึ่งแถวบ้านผมผมไม่ไม่คือตำรวจแถวบ้านผม เขาไม่ได้มาหยุมหยิมอะไรกับพวกนี้ถ้าแค่หยิบมาแสดงก็คือจบนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ ใช่ไหมใบขับขี่เนี่ยอ่ะเราเราต้องเอามาแปะหน้าผากไหมเวลาเราขี่รถไปเนี่ยเวลาจะเข้าด่าน เอาใบขับขี่เหน็บไว้ที่หมวกกันน็อกให้ตำรวจเห็นไหมไม่ใช่ตำรวจเขาเรียกดูเราก็หยิบออกมาจากกระเป๋าสตางค์เช่นเดียวกันกับ ป้ายภาษีนะครับ เราก็หยิบออกมาจากใต้เบาะหรือในที่ที่เราปลอดภัยอ่ะคุณสมมติว่าคุณแปะสติกเกอร์ แปะไว้หน้านี่เลยหน้าหน้าบังลมหน้าเลยอ่ะเออแปะไว้ข้างรถแปะไว้ไหนก็ได้แปะสติกเกอร์มันหลุดยากใช่ไหมแต่ถ้ามีมือบอลมาลอกไปอ่ะ อ้าวหายไปเลยเสียเวลาต้องไปทำใหม่อีก ระหว่างที่หายอยู่ ใช้รถไปขี่รถไปไม่มีอีกบอกผมมีครับผมจะทำมาแล้วแต่มันหายคุณก็โดนค่าปรับอยู่ดีกลับไว้ใต้เบาะแล้วหยิบออกมาเมื่อเจ้าหน้าที่อยากจะดู ก็ผมมีอ่ะเออเพราะฉะนั้นไปแก้กฎหมายหรือไปแก้อะไรช่องโหว่ที่ว่า แค่มีแสดงให้ดูก็พอดีกว่าไหมไม่ต้องมาแปะด้านนอกหรอกมันหายได้ใช่ไหมเหมือนป้ายทะบงทะเบียนเงี้ยอ่ะอย่างที่ผมบอกรถเขาทำที่ติดมาเราก็ติดอ่ะถ้าไม่ติดอะผิดกฎหมายถูกไหมเอออันนี้เขาไม่ได้ทำที่ติดพรบมานี่ เพราะฉะนั้นไปไปแก้ให้ให้รถให้บริษัทรถทำหรือแก้กฎหมายให้มันแบบมีแสดงก็พออืมใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านใต้ได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ